หันสิมีแฮงลูก
สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงๆ ตอนนี้ทิพย์กับน้องบัวคำลงมาจอบเบิ่งน้ำนา น้องชายลงมามื้อวานนี่ว่าน้ำบกวบวบวบ ลมกับแม่ว่าจั่งใดคองเพิ่นว่าสิขอใส่น้ำนำคองเพิ่น เพิ่นว่าคองเพิ่นหั้นนะ ดูดน้ำเต็มคองอะขึ้นมาใส่ได้แต่สองไห <laughs> นี่นาเพิ่นจักไหบัดนี้ คือสิบ่ได้ใส่นำเพิ่นเลยแหละ <laughs> บ่พอ ทดลองเบิ่งแล้วแม่นบ่ ดูดขึ้นมาแล้วลองใส่นา
อันเพิ่นลอง อันแม่ถามว่าส่ำนี้บ่หมู่เจ้าเอาปลา ส่ำนี้เด้อว่ะ ดูดขึ้นมานี่สองไหอันนี้ค่ะ พอดีเกลี้ยง
โอ้ ตอนดูดเอาปลาน้ำเต็มหา ดูดขึ้นมาใส่นานี่พอดีหมด
แม่น แม่เลยเว้าว่า อย่าซะเฮ้ย ส่ำนี้บ่พอบ่ บ่ได้เด้ลาวว่า ข้อยดูดสองอันไหอันนี้แล้วว่า อันนาอันเฮาสิเอาปลาหั้นนะ เออ ข้อยก็ว่าเป็นแนวนั้นบ่เฮ้ย คันเว้าแนวนั้นแล้วหิไป เมื่อเอาจักรแล้วมาดูดไว้นี่ กะว่าเต็มอันนี้นี่คือสิสุกแล้วว่า ข้าวเฮาแล้วว่า
ยังแต่ข้าวเฮาบัดนี้ <laughs> ยังแต่ข้าวลูกไผ่
อันนั้นแหละว่าอย่าให้ปรึกษากับผู้ชายหั้นนะลูก แนวใดแนวใดก็ให้มาเบิ่ง
ว่าเขามาอยู่มื้อวานนี้ เขาละลมกันว่า บัดนี้พัดว่าดูดขึ้นหั้นมันซึมของซุมเฮาอะ
นี่แล้วไฮ่นานี่ก็คือนั่นนี่ คือกัน มันก็ซึมไปหั้นคือกัน มันก็ซึมลงนี่คือกันลูก อันเดียวกันเลย ตัวนี้หาบ่อยู่เฮิงเด้อตัวนี้
ปลาควาย
โอ้ มักสลีเนี่ยกินได้แล้วบ่หั่นแม่
ควายนี่มันมาดมหัวหมู่เจ้า แม่ก็ไล่ไปหั้นอีกลูก
บ่ กินได้แล้วบ่คะ ยังอยู่บ่
ยัง ยัง
อ๋อ
<laughs> ม้อยบ่ทันได้อยู่ โอ้ เดี๋ยวว่ามันแก่แล้วสิเอาไปเผาซั่นเนาะ ยังอยู่เนาะ ไปจอบเบิ่งน้ำก่อน
หนวดมันยังบ่ได้อยู่
เออ นี่ ข้าวเพิ่นออกหลายเลยเด้ เออ
นี่ โอ้ ข้าวสองอะ ข้าวเพิ่นสอง ข้าวเฮาก็สิสองหั้นแหละ หลาย ประมาณทิตย์หน้าบ่
คือสิอยากคุ้มแด่โตเฮาดำนำหลังมันก็สิบ่ทันได้ซอง
เอาน้ำเข้าเต็มไว้ จักแหละ
แต่มันหัวนี่ มันหัวก็จำเป็นแหละ มันหัวออกไปเฮาก็ดูดกลับคืนมาได้อยู่ โดยแม่น ถ้าฝนก็บ่ตกเนาะ
<coughs> อยู่ได้มันตกเลย
ฝนตั้งแต่ 2025 บ่เคยได้ตกลงมา หากันยิบๆ มื้อนี้แหละพี่น้อง มื้อวานนี้ไปซักเครื่อง ตากอยู่กะนอก แม่นางนิวว่าฝนตกว่าซั่น ฝนยิบ ทีมนั้นก็ไปกู้เครื่องเข้ามาในเฮือน บ่ตกเลย มันยิบๆ มื้อนี้หน่อยหนึ่ง
อันนี้ ปลาดกอันนี้
ใส่ดก ดกอยู่ใส่คำ
ดกเลยนี่ เห็นบ่คะ ยาวๆ
เอาไปกินกับข้าว ยังบ่ทันได้กินฮอดข้าวพี่น้อง คันตึกปลาบ่ได้นี่บ่มีแนวกินแล้วเนี่ย
ยังไปเอาต้นมันต่อ หุ่นมี เอามันจะ
ใส่ เบิ่ง ส่ำนี้
<coughs> ເຂົ້າເຮົາແດງ ເอ๊ะ ໃນວາງກາງໃຫ້ມັນເສາະ ฮ่าฮ่าฮ่า
มันก็เริ่มสอดแล้ว อันนี้หันบ่แม่นมันจืดพุ้ยได้เนี่ย มันเข้มพุ้ยได้ อันยอดมันแดงนี่
เออ
เบิ่งถือแหมาพร้อมพี่น้อง ว่าสิไปตึกปลามาปิ้ง จัก คนอื่นตึกได้ เออ ก็ตึกได้
สิได้อยู่บ่ล่ะ ຄືແຕ່ແທ້ໄດ້
ໄປຕຶກແຫຈັກປີແລ້ວ.
ເຂົ້າ
ເຂົ້າເຮົາກໍເລີ່ມອອກ.
ເอ๊ະ ໄດ້ລົດໄຖເຂົາລົງມາທາງນີ້ແຫຼະ ລົດໄຖເຂົາອີຕາຍ ແມ່ອີກ້ອຍນະ.
ແມ່ກ້ອຍບໍ່?
ແມ່ອີກ້ອຍນະ ຈື່ເສື້ອ.
ແມ່ໄມ້ ເອົາເຂົ້າມາທາງໃດນີ້?
ຫັ້ນເດ້.
ເອີ ເຂົາຂີ່ ຂອງນ້ຳມັນບົກໝົດເດ້ ເຂົາຂີ່ລົງມາໄດ້.
ນີ້ແຫຼະ ຍ່າງໄປຫາເຂົາ.
ບັດນີ້ຫັ້ນຊິມາເບິ່ງເລື່ອງນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເສຍຈັ່ງໃດ?
ໃຫຍ່ນະ ນະ.
ອັນນີ້ນ້ອງຊາຍເຂົາກໍຫາກະມາດູດຢູ່ໃນນີ້ ແຕ່ວ່າມັນໃສ່ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ມັນຊຶມອອກ. ດຽວເຂົາກໍດູດ ນ້ຳຍັງເຕັມຢູ່ ແຕ່ບໍ່ວ່າມັນຊິກຸ້ມຈັກມື້ແລ້ວນີ້ກໍໄດ້ ເພື່ອເຮົາດູດນ້ຳອີກຫັ້ນ ມັນເບິດແລ້ວນ້ຳໜອງຫາ ເພາະວ່າບາງຄົນເຂົາເຈົ້າມີໜອງແລ້ວເຂົາດູດຂຶ້ນໄປໄວ້ ແຕ່ວ່າຄັນທຸກຄົນນະພາກັນຂຸດໜອງຫັ້ນນະ ມັນກໍເກັບນ້ຳໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ເຂົາດູດເຂົ້າໄວ້.
ໜອງບົກແລ້ວເຂົາກໍຈຶ່ງດູດນ້ຳນີ້ຂຶ້ນໃສ່. ປ້າ ບົກແຮງແທ້ ມາມື້ກ່ອນບໍ່ປານນີ້ເດ້ນີ້.
ວ້າ ນ້ຳບົກກໍຄັນນ້ຳເລິກກໍຍັງໄຄ ນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ເລິກ.
ຄອງມັນລົງແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນທີ່ໄປເບິ່ງເຂົາອັນຕຶກປາຂ້າງນັ້ນ ເບິ່ງດູນະ. ນ້ຳເປັນຕາຢ້ານ.
ເພິ່ນໄດ້ແມ່ກ້ອຍເກັບປາບໍ່ຈັກ ຍ່າງຢູ່ນີ້ນະ.
ເກັບປາຫຍັງ ເຂົາບໍ່ໄດ້ສົນນຳປາດອກ ເຂົາເບິ່ງໜ້າເຂົາ.
<laughs> ເມື່ອວານແຫຄືກັນ ຫາຈັບແຫ
ເຮັດນາປີດຽວກໍວ່າເປັນແນວນີ້ຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມັນຫຍ້າປົງບໍ່ໄດ້ມາລົກມັນເນາະ.
ເອ ເຂົ້າໜ້າດຳ
ໂຕທີ່ເຂົ້າໜ້າດຳກໍໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າ.
ປາດ
ໃຫຍ່ເນາະ ຊິເປັນຮ້ອຍພຸ້ນມັ້ງນີ້.
ປ້າ ຕອນນັ້ນຫັ້ນບ່ອນນີ້ຫະ ມັນບໍ່ໄດ້ມີຕົ້ນເຂົ້າແລ້ວໄດ໋ ເຕັມໝົດແລ້ວບັດນີ້ຫະ.
ເຂົ້າມັນຖີ ມັນຂຽວງາມເຂົ້າເລີຍ ບໍ່ທັນໄດ້ສອດຊ້ຳ. ເຮັດຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຄອງເພິ່ນນີ້ກະຄືຊິບໍ່ໄດ້ໃຊ້ນຳເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າດູດໄດ້ແຕ່ສອງໄຮ່ ນາເພິ່ນກໍບັກຫຼາຍໆອີກ ນາເພິ່ນຫຼາຍກວ່ານາເຮົາອີກ. ໂອ້ ຊ່ວງນີ້ ໆ ໄປໃສບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈັບປາແລ້ວນີ້.
ລ້າງຕີນຊື່ ລ້າງຕີນ ຈະໃຫ້ປາແດກລາວກໍໄປຂາຍ.
ຄວາມນ້ຳບົກໄວເນາະ FC ກໍໄດ້ເຫັນເປັນແຕ່ລະໄລຍະໄລຍະທີ່ທິບຖ່າຍລົງນະ. ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ທິບມາວັນທີ 10 ມື້ນີ້ວັນທີ 13 ຜ່ານມາສາມມື້ ຈາກທີ່ນ້ຳຢູ່ພີ້ ເບິ່ງດູຄອງມັນປຽກນີ້ເນາະ. ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ ເບິ່ງດູຫາອັນນັ້ນກະ
ໃຜກໍດູດ ໃຜກໍດູດເດ້ ນີ້ ນີ້ <coughs> ງົມນີ້ເຮົາກະ ງົມນີ້
ນ້ຳບົກ ຮະ <coughs> ງົມຫຍັງ ມັນຊິມີ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ດູດນ້ຳ ເຮົາຕ້ອງຂຸດໜອງຢູ່ນີ້ແລ້ວນີ້.
ເອີ
ໄດ້ສ່ຳໃດກໍຢ່າມັນ ດີກວ່າບໍ່ເຮັດຫຍັງເລີຍເນາະ.
ປີນຈັ່ງໃດເນາະ.
ບໍ່ຢາກພາຍເຮືອ ນ້ຳນີ້ເຕີບ.
ໂອ້ ໂອ້
ຄຶ້ມຝົນມື້ນີ້
ດຽວຊິໄດ້ລົມກັບນ້ອງຊາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາລົດໄຖຄ່ະ ມາດຸດເຮັດເປັນຄອງແຖວນີ້ ແກ້ໄຂໄປກ່ອນ.
ແລ້ວເອົາລົດໄຖລົງບ່ອນໃດກໍມື້ນັ້ນນະ.
ບໍ່ຊັ້ນກະ ນີ້ແຫຼະ ມັນໝົດນ້ຳຫັ້ນນະ ຜູ້ ເຂົາດູດລົງໄປອີກບໍ່ໜຶ່ງຫັ້ນນະ ມັນເລີຍບົກໄວປານນີ້. ທິບມາມື້ກ່ອນຫັ້ນ ນ້ຳຍັງຢູ່ກັບພີ້ ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ຮອຍນ້ຳ ຕອນນີ້ພຸ້ນນະ ນ້ຳ 3 ມື້ ແຄ່ 3 ມື້ເອງ ຕາຍ. ປີນີ້ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຄັນວ່າປີໜ້ານີ້ຍັງຊິວ່າໄຄແດ່ຢູ່ເດ້ ເພາະວ່າໂຄງການ UN ຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນວ່າຊິມາຂວັດໜອງນີ້ເດ້ ຕອນນັ້ນທີ່ວ່າພໍ່ບ້ານມາເບິ່ງ ແຕ່ທິບກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິມີຜົນກະທົບຕົວທີ່ວ່າປະທານາທິບໍດີຄົນໃໝ່ຂອງເມກາຫັ້ນປ່ຽນໃໝ່ແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າທຶນໂຕນີ້ກະຊິຫາຍໄປບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ. ພີ້ນ້ຳ ໂອ້ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແດດ ຝົນຕົກຍິບໆ ພີ່ນ້ອງ ຕົກສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຝົນນະກະຊິໄດ້ປາບໍ່ນີ້. ຄັນຊາແຕ່ເກົ່າແລ້ວມັນ ເຮົາຫາງົມແຖວນີ້ແລ້ວມັນໄດ້ເດ້ ບໍ່ເຫັນ ໄມ່ມີ. ທີ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຄລິບໄຫຼປາ ມັນກໍເປັນຄອງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄັນມັນແດດນີ້ກໍມີແລ້ວປາຂຶ້ນມາສົນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າເລາະຕຶກແຫກວນມັນ. <coughs> ຜູ້ ແມ່ໄມ້ກໍລົງຕຶກແຫພຸ້ນນະ ລູກຊາຍເພິ່ນ.
ບັກ ບັກເວນ
ເບິ່ງໃນນີ້ມີປາບໍ່? ອັນນີ້ຄືຊິແມ່ນບ່ອນຄາເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຮື້ຂຶ້ນໄປແລ້ວ. ຍາມນ້ຳບົກ ຊິຮອດບໍ່ເດືອນໜ້ານີ້ ກໍໄດ້ເກັບປາແລ້ວນີ້. ປາບົກຄັກບົກແນ່ ໄວວ່າອີ່ຫຼີ ມາເຮັດນາແຊງປີດຽວກໍວ່າເຈີບັນຫາວິກິດເລື່ອງນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຝົນກໍຕົກແຮງໆລົງມາແດ່ກໍໄຄແດ່ເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ປາຕາຍ ໂອ້ ປາຖືກມອງມານີ້. ເຮົາວ່າຊິມາຫາປາກິນທາງໜ້າເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ບໍ່. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາຕິບເຂົ້າໄວ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍກໍ່ກອງໄຟໄວ້ບັດນີ້ ແລ້ວກໍເຮົາກໍໄປຕຶກປາ. ໝົດອີ່ຫຼີແລ້ວນ້ຳນີ້.
ເຮົາຄິດວ່າໜອງນີ້ມັນເລິກແທ້ໆ ໄດ້ແທ້ບໍ່ເນາະ ຕື່ນ ມັນກວ້າງຊື່
ໆ. ມັນກວ້າງ ແຕ່ມັນບໍ່ໄດ້ເລິກ.
ໂອ້ຍ ພີ່ໄດ້ເຮົາກໍຖ້າໄຂ່ດຳມາເລີຍ.
ຮະ?
ໄຂ່ດຳວ່າຊິມາຫວ່ານແຫກັບໄອ້ຊອນ.
ມັນຈັບຈັ່ງໃດກ່ອນວະ?
ດັງໄຟຖ້າເຂົານີ້ ເອົາດົນໃຫຍ່ມາກະ.
ເຮົາເຄີຍຂ້າງໃດລະບັດນີ້? ມັນຕ້ອງຈັ່ງຊີ້ຕິບໍ?
<laughs> ເອີ ຕ້ອງດັງໄຟໄວ້ຖ້າ ຢ່າກົວ.
ແລ້ວເຮົາກໍເຮັດຈັ່ງໃດວະ? ເຮົາກໍຈັບແນວນີ້ ນີ້ເຮົາກໍເຮັດແນວນີ້ ແນວນີ້.
ນີ້ ບໍ່ຍາກ ຝົນຕົກມາໜາວ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ.
ໄປ ເບິ່ງດູ ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ພຸ້ນນະ ໄປວ່າບໍ່ແມ່ນກ້ອຍພຸ້ນ.
<laughs> ຊິໄປຍາດເຂົາຕຶກ.
ໃຫ້ມັນເປີດເລີຍນະ.
<laughs> ມັນກໍຕ້ອງເປີດຢູ່ແລ້ວ ເອື້ອຍເບິ່ງແມ່ກ້ອຍເຮັດມາແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້.
ເອ້ ນີ້ປາຕາຍ.
ເອົາບໍ່ແຖວນີ້ ມີບໍ່?
ເອົາລະແມ.
ຮະ?
ເອົາລະແມ.
ໂອ້ຍ ມັນມີ ບໍ່ ບໍ່ ມັນຕື້ນ.
ເອົາລະແມ. ເອົ້າ ປາມັນຢູ່ໃນຕື້ນນີ້.
ຮະ?
ປາມັນຢູ່ແຄມ.
ນີ້ບໍ່? ມັນຢູ່ແຄມບໍ່? ນີ້ແຖວນີ້ເນາະ. ຊິຖ່າຍໄດ້ ຊິອັນນີ້ລະໄດ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ດຽວ ມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນບໍ່ແມ່ນ ດຽວ ເຮັດຈັ່ງໃດວະ? ບໍ່ແມ່ນ ມັນຜິດເທັກນິກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສົງໄສເອື້ອຍອັນນັ້ນຈັບຫຼາຍໂພດ.
ເຮັດ ເຮັດ.
ໂອ້ຍ ສາມຕຶກແຮຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ກິນແທ້ໆ. ແຖວນີ້ ແຖວນີ້
ເຂົາໃສ່ແຂນສອກເດ້.
ໃສ່ແຂນຂອກບໍ່?
ເບິ່ງນີ້ແມ່ກໍເຮັດເດີ.
ເອົ້າ ບໍ່ຖືກ ບໍ່ຖືກ ມັນຕ້ອງ <laughs> ດຽວ ເບິ່ງ ມັນຕ້ອງແຂນສອກຢູ່ທາງໃນບໍ່ຈັກ.
ກໍເອົາໃສ່ແຂນສອກ.
ນີ້ ນີ້
ແມ່ກໍເຮັດຜູ້ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເດີ.
ຮະ? ມັນຕ້ອງແນວນີ້ແຫຼະ ເອື້ອຍວ່າ. ເອົ້າ ໄດ້ປາເລີຍໄດ້ຄຳ.
ຮະ?
ໄດ້ເສີຍ. ເອົ້າ ໄປແລ້ວ. ມັນຕ້ອງດ່າງອອກ.
ປາມັນຫຼາຍ ໄຂ່ດຳກໍຍັງວ່າຢູ່ ປາຫຼາຍ.
ຈັກວ່າເປັນນຳເຮົາຈັບບໍ່ຖືກນີ້. ນີ້ ມັນຕ້ອງອັນກາງເອົານີ້.
ເຮັດ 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 ເອົາມັນຢ່າໃຫ້ຖືກເຮົາກໍພໍ.
ນີ້ ກາງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ດຽວເຮົາຕ້ອງໄປຮຽນນຳເຂົາໃໝ່
<coughs> ກໍບອກໄປຮຽນນຳແມ່ກ້ອຍກ່ອນພຸ້ນ.
ເອີ
ເບິ່ງເດີ້ ເບິ່ງເດີ້ ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
<laughs> ເນື້ອນີ້ຕົວ
ໃສ່ກັນນະ ເຂົາຄ່ອຍໆດຶງ.
ຄ່ອຍໆ.
ເອີ ໃສ່ລະ.
ແຕ່ປາໃຫຍ່ໄປຈັກ ມັນຄືດຶງບໍ່ຂຶ້ນ.
ໃສ່ ເອີ ເຮັດ.
ແລ້ວເຂົາກໍເຮັດຈັ່ງຊີ້. ໃສ່
ໃສ່ປາ.
ໃສ່ປາ.
ໄມ່ໃຊ່.
ໃສ່ລະ.
ໃສ່ລະປາ.
ບໍ່ມີ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ນີ້ ນີ້ປາ.
ເຮັດໃໝ່ກ່ອນ. ມັນບໍ່ໄດ້ເຮັດຈັ່ງຊີ້ໄດ໋ ມັນຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ຄັນເຮັດຈັ່ງຊີ້.
ເຂົາເອົາ ບໍ່ ເຂົາເອົາແຂນເດີກັບມອງ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ມັນຕ້ອງເດີກັບມອງ ມັນຈຶ່ງອັນນັ້ນ. ແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດອັນນີ້ຫະ?
ຈັກ ເຂົາບໍ່ຮູ້ວິທີຈັບ ເຂົາເຫັນເຂົາເຮັດຫະ.
ເຮັດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ເຂົາເອົາແຂນເດີກັບມອງ.
ແລ້ວກະອັນນີ້ຫັ້ນຕ້ອງເດີມາຈັ່ງຊີ້ອັນໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່?
ເອີ ໜ້າຈະແມ່ນມັ້ງ.
<laughs> ນີ້ຕ້ອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ ເອີ ຖືກແລ້ວແຫຼະ. ເຮົາຕ້ອງຈັບໃກ້ໆລູກມັນມັ້ງ ເອີ ຈັບໃກ້ໂພດ.
ບໍ່?
ຫຼືວ່າເຮົາຕ້ອງຈັບໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່? ເຮົາຈັບໝົດມັນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ກ້າງບໍ່ຈັກ.
ເອີ ອ່ະ ລອງ.
ບ່ອນໃໝ່ກ່ອນ.
ບາດ.
ເອີ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້.
ເອີ ຖົງຢາງນີ້ອອກໄປຍັງລະ ຝົນກໍບໍ່ໄດ້ຕົກ.
ມັນມີ ມັນຖືວ່າຈັ່ງ ຮະ?
ຢ່າພາເອົາຖົງຢາງອອກກ່ອນ.
ມັນໃກ້ຊິເປັນແລ້ວລະ.
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ.
ມີແຕ່ຖືກຢູ່.
ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ເດ້ ເດ້ ປານ້ອຍ.
ປາຂັບຄອງ ຫວັງວ່າຕາມັນຍັງດີຢູ່ເດ້.
ໂອ້
ຖືກປາ ຖືກປາ. ຕຶກເປັນບໍ່ສຳຄັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕຶກເປັນບໍ່ເປັນ ຂໍແຄ່ມັນໄດ້ປາ. ເຮົາເຮັດ
ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ.
ໂອ້ ປາໃຫຍ່ໄປຈັກ ດຶງບໍ່ຂຶ້ນ.
<laughs> ຢ່າບອກເດີວ່າອອກ. ໃສ່ກັນນະ ເອີ ນີ້ ນີ້ ຈຸນ້ຳ ເອົາລ້າງຂີ້ດິນເດ້. ເອີ ເຮັດແບບເຂົາເຮັດຫັ້ນນະ ເອີ.
ນີ້ບໍ່? ບັດນີ້ເຮົາເຮັດຈັ່ງໃດເອົາບັດນີ້ ໄດ້ນີ້ບໍ່? ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ລ້າງຂີ້ດິນໝົດແລ້ວ.
ວ້າຍ ເອີ ປາ ໃສ ໄປເລີຍ.
ຢ່າວ່າ.
ຕົກໃຈໝົດເລີຍ. ອຸ້ຍ ຕາຍ ຕາຍ ປາ ປາ ນີ້ປາຕົວແລກຂອງເຮົາ. ພໍປີ້ງຢູ່ບໍ່?
ພໍເຜົາ.
ໄດ້ຕົວໜຶ່ງແລ້ວ. ຂ້າຈັບອັນນີ້ກໍປານນັ້ນ.
ເຮັດເຈົ້າ. ໃສ່ປາ.
ໃສ່
ຢູ່ໃສປາ? ທາງນັ້ນຕິ.
ທາງນີ້ບໍ່? ນີ້.
ເອີ.
ໂອ້ ແຕ່ປາຂະແຍງນ້ອຍຕົວໜຶ່ງເດ້. ນີ້ ໂອ້ ໃສ່ ປາຂະແຍງບໍ່ ຫຼືປາຊິວນີ້? ອູ້ ປາຂະແຍງ ປາເກັບຄືຫຍັງນີ້ເດ້.
ປາຂະແຍງ ນີ້ ຂະແຍງ ຕອນນີ້ປາເຈັບໆນີ້
ນີ້
ປາຫຍັງນີ້?
ປາກະບອກ.
ອຸ້ຍ ໄດ້ຫຼາຍໂຕເລີຍ ປາກະເດີດ.
ພີ່ນ້ອງ. ຫຍັງເຂົາເອີ້ນປາຫຍັງເກາະ? ເອີ
ນີ້ເດ້. ເອີ ເຮັດຈັ່ງ
ຂ້ອຍໄດ້ມາຫວ່ານໃຫ້ເນາະ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ເຂົາຫວ່ານຄື
ເອື້ອຍໂຕກຳລັງຊິເວົ້າ ຂະໜາດເອື້ອຍຫວ່ານຍັງໄດ້ຊິວ່າ.
<laughs>
ປາກະເດີດ. ດຽວເຮົາຈຶ່ງໄປເບິ່ງຜົນງານເນາະ. ວ້າຍ ໄປແລ້ວ.
ອອກ
ໝົດແລ້ວບໍ່?
ເດ້ ເດ້.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ໝໍນີ້. ອຸ້ຍ ເຈົ້າວ່າປິງຊິຈັບຫົວກໍບໍ່ຈັກ.
ໄປສະເພາະຫາມັນກວ່າ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້?
ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ມັນມາທາງຫຼັງແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອີຍ ທີ່ເຫຼືອນະເອົາໄປທາງຫຼັງບໍ່ຈັກເນາະ.
ຈັກ.
ທີ່ເຫຼືອໜ້າຈະແມ່ນ ທີ່ເຫຼືອແຕ່ທາງໜ້າເຮົາໃສ່ນະ ເຮົາຕ້ອງເອົາໄປທາງຫຼັງນີ້. ເອີ ວ່າມັນຕ້ອງເປັນແນວນີ້ ມັນຈັ່ງຊິ ເອີ ມັນຈັ່ງຊິຜຶງເນາະ.
ເອີ ຈັ່ງຊັ້ນ ເອີ
ແຖວນີ້ເຮົາຕຶກຫຼືຍັງວະ?
ນີ້ ວາງນີ້ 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 ເຮັດຊິຖ່າຍວັນນີ້.
ໃສ? ນີ້ແຖວນີ້ມັນເລິກເດ້.
ເອີ ອະ ເຮັດ ເອົາ ເອົາອີຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ມັນຄືບໍ່ຜຶງເນາະ ຍັງບໍ່ຖືກສູດຢູ່. ແຕ່ວ່າບາງທີມັນກໍໄດ້
ໄດ້ບໍ່? ມີໃສ່ປາຈ້ະ
ໃສ່ໄມ້ມາ. ແຕ່ກ່ອນເຄີຍຕຶກເປັນຢູ່ໄດ໋ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຕຶກດົນແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງເດີ ມັນຕ້ອງ ຍັງບໍ່ຖືກວິທີຢູ່ບໍ່?
ພຸ້ນນະ ໄປຫວ່ານບ່ອນນະ ພຸ້ນແມ່ກ້ອຍເຮັດ ພຸ້ນ ເປີດຍັງແມ່ກ້ອຍເຮັດຫາ ຄັກແລ້ວ.
ເປີດບໍ່? ເບິ່ງນີ້ ມັນຕ້ອງຢູ່ທາງຫຼັງມັນນີ້ແຫຼະ ນີ້ ທີ່ເຫຼືອເອົາມາທາງໜ້າ. ຫຼືວ່າເອື້ອຍຈັບໄກ່ໂພດບໍ່ນີ້?
ຈັກແລ້ວ ໃສ່ບ່ອນນະ ບ່ອນນະ. ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ໄກ່ໂພດບໍ່ຈັກເອື້ອຍນະ ຈະຈັບຫາ.
ໄກ່ໂພດບໍ່?
ເອີ ເຢັບຮອຍ.
ເອີ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍຕ້ອງຈັບບໍ່ຖືກນີ້ແຫຼະ. ໄດ້ລະ. ດຽວ ມັນຮື້ຟື້ນຄວາມຫຼັງທີ່ເຄີຍຕຶກແຫ.
ຜ່ານ ປາດ
เออ เริ่มเป็น
ຄ່ອຍ
ເປັນນິດໜຶ່ງ ຢ່າງໜ້ອຍມັນກໍກ້າງຢູ່ເດ້.
ໃສ່ປາກັນນະ ຂີ້ງຽບຈີດີ ລ້າງກ່ອນ ລ້າງຂີ້ດິນກ່ອນ.
ເອີ ມັນຄືເຊີຍໆຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕເລີຍບໍ່? ເອີ ເອື້ອຍວ່າເອື້ອຍຕ້ອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ມັ້ງ. ນີ້ ຕ້ອງແບບນີ້ນະ.
ປາ ເຫັນບໍ່ ນັ່ງເຫັນແຫຼະ.
ແນ່ໆ ມັນມີປາໄດ້ຫັ້ນບໍ່ຄຳ. ນັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ ເອົາຕີນແຫ່ຂຶ້ນ.
ໃສ່ອັນແຫ່ມັນນະ.
ດີໃຈແຫຼະ. ເອີ ອ້າໂຕ
ມັນມີປາຢູ່ໄດ໋. ມັນຊິອອກທາງໃດ? ນັ້ນໆ ເດ້ ເດ້ ມັນມີຢູ່ໄດ໋ປານະ.
ລ້າງດິນກ່ອນ.
ປາຂີ້ຕົມຫຼາຍເລີຍ. ນີ້ມັນກໍໄດ້ຢູ່.
ເດ້ ເດ້.
ປາກະເດີດ.
ມີແຕ່ປາກະເດີດ.
ຄືບໍ່ໄດ້ປາເສື່ອມຄືເຂົາ. ເອົ້າ ຕົກອີກລະ. ຊິໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເດ້ ເດ້ ປາເສື່ອມ.
ນີ້ ນີ້ ປາຫຍັງນີ້?
ປາເສື່ອມ.
ເສື່ອມ. ເອີ ປັກມື ນີ້ ຂອງຢູ່ໃສ?
ໝົດລະ.
ຫຶ?
ຜູ້ດຽວ.
ບໍ່ມີແລ້ວ. ປະ ໄປເຮັດນຳແມ່ກ້ອຍກ່ອນ.
ຊ້ອນແດ່ ເດ້ ເດ້ ລະ
ແມ່ກ້ອຍບໍ່ເຫັນຊິເຮັດຍາກວະ. ໄດ້ປາຫຍັງ?
ໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ເອີ ແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນເຮົາງົມປາ ມັນຫາຍັງບໍ່ບົກ.
ฮะ ไปเนาะ ปิ้งบ่เขาบ่ไรเนี่ยบ่ได้ใส่ส่งเสื้อนี่ฮะ บ่อี วิน ตายแล้ว
เออเออ เออเออ โอ้ยส่งก็มาใส่วินนี่
อาหมอนจังซี่นะนี่หมอน
ได้บ่
โอ้ เราได้ไล่เลย
ค้างนี่เด้อ หมอนค้างตัวนี้
เอาบ่เคยค้างนั่นเคยค้างนี้
ยีบกระต่ายแล้วบ่ได้สิควางเป็น ค้างนะ
เอา
จับกันนะ เอาเด้อ
เอาม้วนทางใดเอา เออ เอาม้วนได้ จับ นี่ จับนี่บ่
นี่หมอนจังซี่นี่เอาหมอนเข้าไป เออหมอนเข้าเออเออ เออก็จะพับเลยเฮ้ย เออเออเออหมอน คือเฮา กวนเสือกเฮาแหละเออ
เอา เออจับนั่นนี่ เอา
เฮ้ย วินหยุด หยุดหยุด หยุด
เออมันกะให้มันได้ซอกได้ กวนกะให้มันได้สองหลอกพอ
กวนนะได้บัดนี้กวนบ่เป็น <laughs> มันกวนมันบ่เคยทางนี้
โอ้คือเฮากวนเสือกงัวเด้ เออ เออเอา เข้าไปเออเออดึงขึ้นดึงขึ้น เออมันเกาะ ใส่ซอก เกาะใส่ซอกเออ
เอา ดึกขึ้นมา เฮ็ดจังได๋ ก็ใส่ข้างนี้บ่ ตายแล้วผัดเคยข้างนี้บัดนี้เออเฮามาเทียบข้างนี้ก็ได้
เอออาเทียบใส่
<laughs> เอา
เออคนละข้างเนาะเออแล้ว บัดนี้เอาขึ้นเกาะใส่ซอกเดี๋ยว
อืม เกาะซอก
มันเหงา โพด
ๆกวน กะ ให้เฮาควางได้พอดีหั่นแหละ
จับให้ได้ซอง
ประมาณนี้
เออ เออแล้วก็แบ่งขึ้นมาเออ เออเออเบิ่งแบ่ง กระเบิ่งก่อนเลย เดี๋ยวๆลูกแฮ ของหนักอีหลีลูกแฮนี่เออเอา จับนี่แล้วเฮาก็มาแบ่งครึ่ง
แบบนี้เลยบ่ เอาเฮาต้องเอาเข้าในบ่แม่นบ่ เอามัน แบ่งครึ่ง
เออแบ่งครึ่ง
ครึ่งแหละ
บ่เอาเข้ามาอีกเอออัน ตัวนี้ก็
เอาใส่ไปจับบัดนี้ เอานี่ <laughs> นี่บ่ เบิ่ง
โอ้คนละข้างกัน เออเออบัดเฮาข้างแล้วเฮาก็ดึงข้าง
เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เออแล้วก็เฮาก็คอยปล่อยที่อ่านบ่
แกว่งแห้งๆเลย
<laughs> ไม่น่าเลย อย่าแกมาทักคนนะเออไป